จะพาทุกคนมากินร้านไฮโซร้านลับร้านหนึ่งย่านทองหล่อครับผม โอ้อร่อยมาก เนื้อแม่งหวานธรรมชาติอะ สีโคตรสด เนื้อปลาโคตรดี ข้างในร้านเขาดูสะอาดสะอาดนะไส้นี่ชิ้นโคตรใหญ่ โอ้ย น้ำซุปแม่งโคตรแซ่บอะเข้มข้นมากทุกคน สวัสดีครับอยู่กับเจใน Eat Around วันนี้ผมมาย่านคนรวยใจกลางเมือง เพราะว่าจะพาทุกคนมากินร้านไฮโซร้านลับร้านหนึ่ง ย่านทองหล่อครับผมก็คือใจกลางเมืองเลย ย่านนี้บอกเลยว่ามีร้านอาหารมากมายมีของกินเด็ดๆเพียบ เราก็เลยต้องเอาคนรวยๆอย่างเราและมึงมาร้านนี้ <laughs> แล้วตอนนี้ผมเช่ารถไว้แล้วนี่วันนี้ฮะเราจ้างโชเฟอร์มาเรียบร้อยแล้ว2คนจะพาเราเข้าไปในร้านลับนะฮะบอกเลยว่าคลิปนี้เด็ดและอร่อยแน่นอน ตอนนี้เราขึ้นพี่บินมาเรียบร้อยแล้ว ข้างในเนี้ยจะมีร้านเด่นร้านหนึ่ง เรียกว่าสไตล์โอมากาเสะเลยก็ว่าได้ เอาจริงพอนั่งรถมาแอบเอ๊ะเหมือนกันนะ คือข้างหน้าเนี่ยเป็นตึกแบบว่าพวกคอนโดอะไรเงี้ยเยอะแยะเลยนะ ข้างในเนี่ยหลากหลายมาก มีทั้งบ้าน ทั้งร้านอาหาร ทั้ง market ทั้งแบบปิ้งย่างชาบูบุฟเฟ่ร้าน retail ร้านรถเข็น ร้านแผงลอย ร้านอะไรแบบนี้หมดเลย ถึงแล้วนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหผมยังไม่หันกล้องให้ทุกคนดูนะ นี่ฮะป้ายร้านถึงมาแล้ว เข้าไปเลยฮะ เข้าไปเลยฮะ เข้าไปเลยฮะพี่ โอ้โห โอ้โห ดูทาง ดูทาง ทางร้านไฮโซเรา เรียกว่ากระเด้ง กระเด้ง กระเด้ง กระเด้งฮะ กระเด้ง โอ้โห นี่ฮะ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาถึงร้านไฮโซเรียบร้อยแล้ว ให้ดูโต๊ะของร้านนี้ฮะ มีความไฮโซขนาดไหนครับ ทุกคนดูฮะ นี่คือจัดพิเศษ ดู mood ดู mood คาเฟ่ไหม <laughs> เราถึงร้านแล้ว เราก็จะมาเฉลยให้ทุกคนฟังนะครับ ว่าวันนี้เรามาร้านไฮโซ ในเรื่องรสชาติ <laughs> ร้านนี้มีชื่อร้านว่าลาบทำใจ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ เมนูอะไรเด็ดที่นี่
เด็ดทุกอย่างนะ
เด็ดทุกอย่างนะบอกก่อนว่าเด็ดทุกอย่าง
ร้านนี้มี
แต่หลักๆ
แต่ที่ขึ้นชื่อก็จะมีย่างก้อยเนื้อก้อยขมแล้วก็จะมีลาบเป็ด
ส้มตำมีไหม
ส้มตำไม่มีค่ะ
ทำไมไม่มีส้มตำอ่ะ
ส้มตำมันไม่ใช่ทางของเราอ่ะมันไม่ถนัดเราเอาดีอย่างเดียวคือถ้าเราถนัดทางลาบเราก็จะเน้นแต่ลาบ ถ้าเราจะไปแบ่งหลายอย่างเราไม่แน่ใจว่าจะถูกใจลูกค้าทุกคนไหมไม่สามารถจะควบคุมคุณภาพของอาหารได้เราเลยเน้นแต่ลาบ
ชื่อทำใจมาจากอะไรครับป้า
แต่ก่อนป้าอยู่ข้างถนน เป็นร้านเล็กๆอยู่ข้างถนนตั้งรถเข็นคันเดียว
ครับ
คุณจะกิน คุณจะทาน คุณจะอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องทำใจมารอร้านเรา
อ๋อเพราะว่าที่มันน้อยคนมันเยอะ
น้อย ใช่ รถก็เยอะ
รถก็เยอะถ้าอยากกินของอร่อยก็ต้องทำใจแหละ
ทำใจ
<laughs> ก็ใช้ชื่อนั้นยาวมาเลย
จ้ะ
คุณลุงกับคุณป้าเป็นคนจังหวัดอะไรครับเนี่ย
อ๋อคุณลุงเป็นคนปราจีนค่ะ
เป็นคนปราจีนนะคุณป้าเป็น
สระบุรีค่ะ
สระบุรี skill ลาบมันมาจากตรงไหนฮะ
ลุงมาจากลุงเลย ลุงเป็นคนชอบดื่ม ลุงเป็นคนชอบของพวกนี้ ป้าก็จะมาพวกเน้นพวกเรื่องเครื่องปรุงอย่างเช่นข้าวคั่วทุกอย่างเราต้องทำเองต้องใหม่
ของมีค้างไหม
ไม่มีค่ะ เพราะเราทำวันต่อวัน
แล้วพวกวัตถุดิบอย่างเนื้อผมดูสะอาดสะอ้านมาเลยเนื้อผักคีริ้วนู่นนี่นั่นสะอาดมาก
เนื้อเราก็จะไปเอารอบเช้าของมาใหม่ๆ เราถึงจะไปเอาเวลาเราไปทำกินเราไปซื้อวัตถุดิบมา มันไม่ถูกใจ
อืม
แล้วเราก็เลยมาทำเอาเองดีกว่า เราทำมาแล้วมันไม่ใช่เราคนเดียวที่ถูกใจ คนกินรอบๆข้าง เราก็อยากให้กินเหมือนกับเรากินด้วย
โหน่ารักราคาป่ะตอนนี้เป็นไง
60 บาทค่ะ
60 บาทตอนนี้พูดตรงเศรษฐกิจมันไม่ดีมาประมาณครึ่งปีปีนึง ไม่ขึ้นเลยเนาะ
ไม่ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยก็เป็นฐานคนแถวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
คนทั่วไปมีตั้งแต่แบบคนรวยคนจนคือมีหมดเลยก็กินราคาเท่ากัน
เท่ากัน
รสชาติเท่ากัน
เหมือนกัน
อิ่มใจแล้วบ้าผมอยากอิ่มท้องแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า เนี่ยเปิดต่อมใช่ไหมไม่แต่จริงๆร้านอาหารอีสานเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเฉพาะเมนูลาบนะ
เขาเรียกเผาหัว
ลาบอะไร เขาเรียกว่าเผาหัว หรือบางคนอาจจะหัวเผาเลยก็ได้ <laughs> นี่ไปเท่าไหร่จ๊ะ
10 บาท
10 บาท ครับสั่งอาหารกันดีกว่าทุกคนใบเมนูร้านนี้บอกเลยว่าเปิดไม่หวัดไม่ไหว มีอยู่2หน้า <laughs> ทุกอย่าง60หมดเลยจะเป็นหมูเป็นเนื้อมีให้เลือกหลากหลายเมนูมากจริงๆอ่ะแค่นี้ผมว่าก็เยอะแล้วนะผมเอาเป็นก้อยฮะย่างก้อยถ้าย่างกุ้งนี่พม่าเลยนะ ตับหวานน้องสนใจไหมฮะตับหวานผมร้องเล่นผมร้องตามเพลง ต้มเครื่องในเนื้อฮะเอาก้อยขมปกติฮะ เนื้อย่างต้องมาแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ
อันดับแรกเลยถ้าเราจะกินย่างก้อยเราต้องมีอันนี้ใบมะกรูดทอด
ใบมะกรูดทอด
ใช่ ถ้าสู้เผ็ดไหวเรากินพริกทอดกับพริกทอดมันจะได้อรรถรสแตกต่างจาก
ใช่หรอจริงผมมากินไม่ได้กินเผ็ดมากนะแต่ผมเป็นคนชอบกินอาหารให้ครบด้วยการวิธีการกินของเขากินคู่กับใบมะกรูดและก็พริกของเรานะครับ
อย่าง
อร่อยว่ะเอาจริง ย่างก้อยเนี่ยเคยทานแต่ไม่เคยทานกับใบมะกรูด แล้วก็พริก เนื้อมันมีความเหนียวความเคี้ยวแต่เป็นเหนียวแบบยังมีแบบนุ่มๆไม่แบบว่าให้กัดได้อะ แล้วมันมีความฉ่ำความเกรียมนิดๆมันหอม มันเสริมรสชาติ จริงๆใบมะกรูดนี่เหมือนให้เรื่อง texture ความกรอบตอนเคี้ยวละพริกขึ้นจมูกขึ้นคอหอมในปาก อันนี้คือลิปอายคลองเตย โอ้โห เนื้อแม่งหวานธรรมชาติ โอ้โหอร่อยมากว่ามันไม่ได้หวานแบบน้ำตาลต้องบอกก่อนเพราะหวานน้ำตาลเนี่ยมันจะหวานโดด ที่อร่อยอันนี้ขนาดยังไม่ได้จิ้มแจ่วนะ เป็นตอน โอ้อร่อยมากเนื้อปลาโคตรดี เมนูส่วนใหญ่เนี่ย60 บาท ใจกลางทองหล่อ ให้ดูไซส์ นี่ผมกินไปแล้ว3 คำป้าให้เยอะมาก ก้อยขม เมื่อกี้เราให้เขาใส่ดีมาแล้ว จัดไปเลยนะฮะ ไปเลยนะฮะ
มับเข้าให้
โอ้ย โอ้ สีโคตรสด เอาจริงปะก้อยขมนี่อร่อยมากเลย ดีเลยดีเลยนะเอาจริงๆสำหรับคนที่ไม่เคยกินดีเนี่ยอันนี้อธิบายก่อนดีก็คือมันเป็นดีของวัวซึ่งหลายคนเนี่ยจะเข้าใจผิดระหว่างดีกับเพี้ย จริงๆมันคือคนละอย่างนะดีมันคือน้ำในถุงน้ำดีของวัวเว้ยรสชาติมันจะขมจะเป็นขมแบบภาษาอีสานมันจะเรียกว่า อ้ำหล่ำ อ้ำหล่ำขมอ้ำหล่ำมันจะแปลว่าขมแบบขมกลมกล่อมซึ่งดีเนี้ยมันจะอร่อยมากๆในตอนที่แบบเวลาเรากินเพื่อตัดรสของดิบ มันจะตัดกลิ่นได้ดีตัดความคาวได้ดีนี่เลยว่ะน้ำซุปบ้างต้มเครื่องในเนื้อ โอ้ยชิ้นใหญ่เลยทุกคน ก็มีหมดเลยนะฮะเมื่อกี้เห็นไส้เห็นอะไรครบเลยดูไส้ดูเอาจริงว่าเครื่องในร้านเขาดูสะอาดสะอาดนะไส้นี่ชิ้นโคตรใหญ่อะ โอ้ย น้ำซุปแม่งโคตรแซ่บอะเข้มข้นมากทุกคน ไส้แน่นๆ โอ้โห ตับหวานน้องสนใจไหมมันจะมีความแบบบวมๆตุ่นๆตุยๆอยู่เพราะว่าเขาอะจะคั่วจะแบบโดนความร้อนมาไม่ให้มันสุกมากเว้ยเพราะถ้าสุกมากเนี่ยตับมันจะแห้งมันจะเหนียวมันจะแข็งอันเนี้ยลุงแค่แบบให้มันสะดุ้งสะดุ้งพอ มันจะหวานเจี๊ยบมันเลยชื่อว่าตับหวาน เมนูใหม่ของร้านทุกคนปากเป็ดนี่ ปากเป็ดเขาเป็นแบบว่า feel ไม่ได้กรอบมากเว้ย มันเป็น feel มีเนื้ออยู่ให้ดูเนี่ยฉีกมาจะเป็นเนื้อนะ เป็นปากเป็ดที่มีเนื้อแล้วมันไม่ได้กรอบขนาดนั้น คือหลายคนที่ชอบกินปากเป็ดจะชอบแบบกรอบๆเนาะ เนื้อเยอะ เป็นปากเป็ดเนื้อเยอะ เนื้อโคตรเยอะอะเนื้อแบบแน่นเลยอะ เอาล่ะทุกคนเราจะกินกันอย่าง ต่อเนื่องนะฮะอย่าไปหยุดยั้ง ทุกคนพอมันเริ่มเย็นแล้วอ่ะเพลงที่ตลาดเนี่ยก็เริ่มมานะเริ่มคึกครื้นนะใครจะไปรู้ว่าในทองหล่อเนี่ยมีเมืองลับแลแบบนี้อยู่ด้วยมีชุมชนลับแลที่อาหารอร่อยเพลงเพราะผู้คนน่ารักเดี๋ยวเราตอนนี้ผมกินหมดแล้วล่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยสำหรับร้านลาบทำใจนะบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่โคตรได้ feel และดีมากๆทุกคนอยากให้มาลองกันโดยเฉพาะเมนูนี้เมนูแรกคือ ก้อยขม อย่างที่สองอันนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่ไม่กินดิบ แต่ผมชอบมากก็คือตัวย่างก้อยต้องกินตามที่วิธีที่ป้าบอกด้วยนะคือมีใบมะกรูดมีพริกหน่อยคืออร่อยเลย work มากๆแต่จริงๆอย่างที่3จะแนะนำต่อก็ได้นะคือเนื้อย่างอันนี้คือใครที่แบบว่าไม่ได้ชอบเผ็ดไม่ได้ชอบเครื่องกินแบบว่ากินสลับกับเมนูอื่นๆได้ work เหมือนกันรับรองเด็ดมากๆมากินทั้งหมดนี่วันนี้เช็คบิลมาไม่เกิน400โคตรถูกใจกลางทองหล่อคุ้มมากๆทุกคนมากันได้ร้านนี้ฮะชื่อร้านว่าลาบทำใจก็คือทำใจเนี่ยจะเป็นทอทหารแม่อากาศมอม้านะฮะแล้วก็ใจปกติเลยร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย 49/14 จริงๆอ่ะมันคือสุขุมวิท 49 ในปากซอยแล้วขับเข้ามาบอกพี่วินมันคือทับ14 หรือว่าตรงตลาดกลางตลาดกลางของซอยสุขุมวิทนะฮะก็มากันได้เลยสุดซอยเดี๋ยวเราปักแมปไว้ให้ในแคปชั่นนะครับเรียกว่าร้านลับแลใครมาฝากเช็คอินแล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับป้าอันนี้อยากรู้ก้อยเนี่ยก้อยนี่จริงๆเขาคืออะไรบางคนสับสนนะผมสับสนแล้วหนึ่ง
ถ้าก้อยคือไม่สับแต่ถ้าลาบน่ะคือสับลาบนี่ก็มีสองอย่างจะเอาสุกเอาดิบก็บอกได้ถ้าเป็นก้อยคั่วก็จะคือใส่เราปรุงทุกอย่างใส่เลือดใส่อะไรหมดทุกอย่างแล้วเราเอาไปทำให้สุก
โอ้นี่ความรู้มันจะมีแบบว่าความเชื่อที่แบบว่าแบบเราไงก้อยคือดิบ
ใช่
แล้วว่าเอาแล้วก้อยสุกล่ะเรียกก้อยไหม
ก้อยคั่ว
ก็เรียกก้อยคั่ว
ใช่
อันนี้เป็นความรู้นะฮะความรู้เราอุตส่าห์มาร้านอาหารอีสานทั้งทีตอนนี้เหงื่อเริ่มออกแล้วไม่รู้ว่าเพราะเป็กเมื่อกี้หรือว่าเพราะ เตาย่างนะฮะเหงื่อเริ่มมานะฮะเป็นการเปิดหัวที่ยังไม่มีอะไรกินตามเลยนะ
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และกดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ